ชีวิต พอพูดถึงชีวิต คุณนึกถึงอะไร เราเฝ้าแต่ถวิลหาความสุขในชีวิต แต่หารู้ไม่ว่าแท้จริงแล้วการดำรงอยู่ของเรานั้นเพื่ออะไร เราคอยตั้งคำถาม ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ว่าการมีอยู่ของเรามีเพื่อจุดประสงค์อะไร ร่างกาย จิตวิญญาณ สิ่งเหล่านี้เป็นของพวกเราจริงๆหรือ เราดำเนินชีวิตไปแต่ละวันด้วยตัวตนของเราจริงๆ หรือสิ่งที่สร้างขึ้นมาเพื่อปกปิดความขมขื่นภายในจิตใจ สิ่งที่หล่อหลอมขึ้นมาจากการประกอบกันของเศษซากปรักหักพัง ที่แตกสลาย ชีวิตระกำและโสมม ดำเนินชีวิตไปอย่างเรื่อยเปื่อย แต่เปี่ยมไปด้วยความสิ้นหวัง ความคิดตกผลึกออกเป็นชิ้นส่วนแห่งความเสียใจ เขาดำเนินชีวิตทุกวันด้วยความรู้สึกเช่นนี้ รอวันหลุดพ้นและได้ออกไปโบยบินในโลกกว้าง แต่ณบัดนี้กำลังจมดิ่งสู่ห้วงลึกของมหาสมุทร ไม่สามารถหาจุดสิ้นสุดได้ ภายใต้ที่แห่งนี้ช่างมืดมิดและเหน็บหนาว เขาขอพรแด่พระเจ้า ได้โปรด เขากำลังหมดหนทาง ก็กินมันไปเลยสิ ยาที่แกะออกมา กินมันไปให้หมด กรอกเข้าปากไปให้หมดเลย แล้วเห็นระเบียงนั้นปะ กระโดดลงไปเลย กระโดดลงไปสิ และที่ผ่านมาทำดีได้แค่นี้เหรอ เป็นลูกที่ดีได้แค่นี้เองเหรอ พยายามที่สุดแล้วเหรอ นี่ที่สุดของแกแล้วใช่ปะ และที่ผ่านมาทำดีได้แค่นี้เหรอ
และที่ผ่านมาทำดีได้แค่นี้เหรอ
เป็นลูกที่ดีได้แค่นี้เองเหรอ และที่ผ่านมาทำดีได้แค่นี้เองเหรอ
เป็นลูกที่ดีได้แค่นี้เหรอ เป็นลูกที่ดีได้แค่นี้เหรอ
พยายามที่สุดแล้วแค่นี้เองเหรอ
นี่ที่สุดของแกแล้วใช่ปะ
พยายามที่สุดแล้วเหรอ นี่ที่สุดของแกแล้วใช่ปะที่สุดของแกแล้วใช่ปะ
นี่
ไม่ดิวะ จริงๆแกทำได้ดีกว่านี้ แกเคยเป็นคนที่ดีกว่านี้ แล้วพ่อล่ะ แล้วอนาคตล่ะ ความฝันล่ะ ยังไม่ได้ทำมันเลย สู้ดิวะ ทำให้ได้ สวัสดีค่ะ เจนนะคะ ชุติยาศรีหวงศ์ค่ะ ตอนนี้อายุ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ เรามาจากโครงการ Let Me Show Myself แล้วก็ในวันนี้เราจะมาพูดถึงชิ้นงานของเรานะคะ ชิ้นงานของเราเป็นเกี่ยวกับงานเขียนที่ถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึกของเราออกมา ในช่วงเวลาที่เราจมดิ่งอยู่กับมันนะคะ ขอเกริ่นก่อนว่าเราเป็นโรคซึมเศร้านะคะ แล้วก็ไม่ได้บอกใครสักเท่าไหร่ยกเว้นคนที่สนิท แล้วก็ที่เราออกมาพูดในโครงการนี้ก็เพื่อเราอยากจะให้มันเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ ก็งานเขียนของเราทุกถ้อยคำมันมาจากความรู้สึกข้างในของเราจริงๆนะคะ แล้วก็มันเหมือนเป็นวิธีการระบายอย่างหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำเพื่อนๆ ที่ไม่รู้ว่าจะเล่าให้ใครฟัง ไม่รู้ว่าจะปรึกษาใคร ไม่มี safe zone ที่ดีนะคะ เราเผชิญปัญหาต่างๆมาตั้งแต่มสามค่ะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่มห้าถึงสอง เรารักษากับจิตแพทย์มาเป็นระยะเวลาสองปีค่ะ แล้วก็เราเชื่อว่าหลายๆคนนะตอนนี้ก็เผชิญปัญหาคล้ายๆกันกับเรา เนื่องจากสถานการณ์มันย่ำแย่นะคะ แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคน สู้ต่อไปค่ะ